Kita lagi.
ที่นี่ที่บันนังสตานะครับอยู่ เราอยู่ไม่ไกลจากสผอ.บันนังสตาเรามาที่นี่เพื่อมาหาข้อเท็จจริงตามที่เรา ได้รับข่าวสารกันเกี่ยวกับ เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยนางสาวนูริซานเองเนี่ยก็ เนื่องจากว่าตัวเองเป็นเป็นลูกกำพร้าเป็นลูกกำพร้าเพราะว่า พ่อเนี่ยได้เสียไปแล้วก็ก็ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ในเรื่องของการเรียนแล้วก็รับผิดชอบครอบครัวด้วยก็เลย ปกติก็จะต้องไปไปส่งขนมแล้วก็ช่วงช่วงเย็นช่วงช่วงบ่ายอาจจะต้องไป รับค่าขนมที่ที่ขายได้ในแต่ละวันแต่ว่าเมื่อคืนก็เป็นครั้งสุดท้ายที่นางสาวนูริซานเองเนี่ยได้ ไปรับค่าขนมที่ ตัวเอง พยายามทำมาเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้ สันนิษฐานโดยการพูดคุยกับกับชาวบ้านสันนิษฐานว่า
Dulu kita tahan dulu, tere naik tu. Kita tahan naik dah lepas motor dah. Lepas tu boleh tengok lakar, pakat tengok lakar lah. Kita tahan naik kita tengok lakar lah. Lepas tu lepas dah tu, lepas dah tu sutai ya. Hari lah.
Dia duk pesan tak kena ingat tu. Pak kita tak nak ingat ke mana. Pak kawan anak pun duk ke bawah tu semua hari-hari ye. Bo kata lepas sapak, oh bakak turun pergi beli barang makan duk kat atas selah tu.
Dalam dua tiga minit kok. Ha, ni anak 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 duk tahu tu kali guya mati lah ni. Ya anak duk di belakang.
Pas budak mati ni, dia pergi ambil barang tepung, dia tak jual. Lepas tu rumah sore. Lepas tu orang mari buh minyak mutu ke gapo tahu tak kulah kan. Dua warna. Empat orang gitu.
เห็นว่าใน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 กระบะเนี่ยในด้านในเนี่ยก็มีคนอยู่เต็มเลยแต่ว่าอย่างด้านหลังเนี่ยก็คือก่อนมาไม่เห็นแต่ว่าพอพอพอถึงปุ๊บก็จะมีการยืนยืนขึ้นประมาณสามคนเห็นชัดเจนสามสามคนแล้วก็ใส่ไอ้โม่งด้วยจากนั้นก็มีการกราดยิง พอกราดยิงกราดยิงได้สักพักหนึ่งที่นี่เนี่ยก็มีมีผู้ที่ถูกยิงประมาณสามคน สองคนตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลส่วนอีกคนหนึ่งก็ก็อยู่ด้านหลังผม
Hmm, tu ustaz kata cak kelabu tu yang rejuk eh. Tak repam tengok. Kata tak apa tu repam klik mula tu dia keluar lah dah. Itu orang lari. Hmm. Dak habar kita kena tu lah. Mai wasa kau lagi lah tak pedih tu.
ส่วน น้องที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงเนี่ยก็คือก็ วันนี้ก็เป็นเป็นเป็นวันแรกที่น้องเองเนี่ยได้มีการพูดคุยกับคนนอกคนแปลกหน้าอย่างอย่างพวกเรา ก่อนหน้านี้ก็ หลังจากเกิดเหตุ เกิดเหตุประมาณ สิบแปดศูนย์ศูนย์ น แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่มาถึงที่นี่ประมาณ สิบเก้า สิบเก้า ครึ่งเกือบครึ่งซึ่ง ในในระยะทางที่ที่สามกิโลจากนี้แล้วก็หนึ่งกิโลจากนี้ก็ก็ลองพิจารณาดูว่าใช้เวลาในการเดินทางประมาณเท่าไหร่
นี่อ่านี่เป็นลูกชายของ
เอาไว้ตาม อันนี้นะครับ ในเรื่องการรักษาความปลอดภัยขณะนี้ทางฝ่ายตำรวจทหารเนี่ยรวมทั้งท่านนายอำเภอเนี่ยก็กำลังเรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุด ว่าการที่คนร้ายลงมืออุกอาจอย่างเงี้ยทำไมไม่ออกมาดูแลชาวบ้านหรือมามาช่วยเหลือชาวบ้านโดยตรงนะก็กำลังหาเหตุผลอยู่การลงมือทำครั้งนี้นะครับยิงแม้กระทั่งเด็กผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่คนแก่อายุหกสิบปีก็ยิงได้ซึ่งอันนี้ผมไม่ถือว่าโจรจริงๆเขายังมีวินัยมากกว่านี้แต่นี่มันเหมือนคนบ้า
ส่วน ข้อเท็จจริง จะเป็นยังไง กองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ที่กราดยิงจะเป็นใครนั้นคงจะต้อง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะว่าเราเชื่อว่าเมื่อความเท็จมาลายความจริงจะต้องปรากฏ